โอ้โห
ปลาน้ำขึ้นปลาน้ำขึ้น
ฝนตก ปลาน้ำขึ้น
ปลาอหย่างซื้อเพิ่น
ปลาพอสัก
ปลา
ปลาภาษา
ปลาเพิ่นสักรอบแล้วว่า
เออ
จริง
โอ้
เออแต่ว่าตัวใหญ่อยู่หาโลเนาะ
พออยู่เว้ย
บ่อยู่แล้วเนาะ
บ่โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เจ็ดโล
ห้าโลหกโลได้พุ่นละ
ปลาแม่น้ำมูลครับ
เออ
ครับ
ปลาแม่น้ำมูล สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านขุมคำ ตำบลแก้งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งตลาดนำกันครับ
ครับ
เบิ่งไปตั้งผีจังหน่อยก่อน
หลายอย่าง
ตอนนี้เราอยู่หม่องกลางตลาด ตั้งผีจะมีหยังไปเบิ่งนำกันครับ
สายนาฬิกาเครื่องสลักตัดสายนาฬิกานะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้ออายุนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะเขาสิบอกราคาก่อนเฮ็ดส่วนพี่น้องนะครับเนาะบ่ให้มีปัญหานะครับอ่ะถ้าพอใจเฮ็ดกระจังเฮ็ดพี่น้องเขาสิบอกราคาก่อนเฮ็ดก่อนทำ
ครับ
นะครับอ่ะพี่น้องพอใจเฮ็ดกระจังเฮ็ดนะครับอ่ะพวกใจทานนาฬิกา อ่ะใจทานรีโมทของรถยนต์หมุนพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าเขามาประจำพี่น้องครับมาประจำ
อ๋อ เห็ดฟางเห็ดบดอู้ดอกบักใหญ่เนาะ
นั่นอยู่นี่แหละพี่น้องนะ
เห็ดบดดอกบักใหญ่เลย
ผู้ใดมาตรงนั้นก็สิเห็นตรงนั้นนะพี่น้องเนาะว่าด้านนอกมีสินค้าหลายๆตัวหลายๆอย่างให้กับพี่กับน้องเลือกกันนะครับ
เห็ดฟางก็โลละร้อยคือเก่า ปลาทูแซ่บปลาทูนัว
เครื่องมือสร้างพวกเครื่องใส่ไฟฟ้าจังสิพี่น้องพวกสว่านพวกหินเจีย
ปลาส้ม
เลื่อยวงเดือนจังสีนะครับเนาะ
ส้มปลาตอง
นะครับหรือที่เป็นนะครับใบเจ็ดนิ้วใบเก้านิ้ว แต่เป็นใบยาวๆก็มีเป็นใบแก้วเป็นใบแก้วเลื่อยก็มีใบอีเป็นพี่น้องใบตัดหญ้าใบตัดเขา
โอ้โหปลา มันแพ แพก็มีปลาสดก็มีบู๊ปลาคอ
โอ้เราสดขนาดดิ้นดองดองอยู่
ปลาคอ โอ้ยสดคักแล้ว
หาวเป็นหาว
เออดิ้นดองๆเลย อืม
ปลาใหญ่น้ำเหล่ากัน
มีหยังปลา
กูน่ะ ปลาอีหยัง
โอ้ โอ้ปลาอิหยังคือตัวใหญ่แท้ให้เบิ่งนำแหน่ ปลาพี่ๆว่าซั่น
ปลาตาย
ปลาตาย
เออปลาอิหยังนี่คือลาย
คือความเล่าปลาตาย
ปลาตายปลาตายปลาถือว่าปูลาถือว่าปลาตาย
ๆปลาตาบ ปลาโอ้โห
ปลาน้ำขึ้นปลาน้ำขึ้น
ฝนตก ปลาน้ำขึ้น
ปลาอีหยังซื้อเพิ่น
ปลาพอสัก
ปลา
ปลาภาษา
ปลาเพิ่นสักรอบแล้วว่า
เออ
จริง
โอ้
เออแต่ว่าตัวใหญ่อยู่หาโลเนาะ
พออยู่เว้ย
บ่โอ้ยบ่ว่าแล้ว
บ่อยู่แล้วเนาะ เจ็ดโล
ห้าโลหกโลได้พุ่นละ
ปลาแม่น้ำมูลครับ
เออ
ครับ
ปลาแม่น้ำมูล โอ้
สุดยอดอีหลีครับ
อืม
ปลาลาด
เออลายเนาะลายงามเนี่ย
บ่ได้มีแตะปลาคอด้วยบ่ได้มีปลาใหญ่สองตัว
เขาจะได้ไปไงสองตัวนี่
ลายเกล็ดงามบ่แม่นลายเกล็ดพญานาคพุ่นเนาะโอ้
งามอีหลีเนาะ
ไม่เพราะว่าแล้ว
<laughs> บ่ว่าแล้วเนาะ
คักขึ้นแล้ว
เออ
ขนาดพนักงานแผนกครัวได้เราแผนกครัว
งามเนาะ แผนกครัว
อันนี้ขั้วให้ลูกค้าครับ
โอ้
อันนี้ขั้วให้ลูกค้าครับ
โอ้ เนาะ มีแผนกครัวครัวให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง จัดการให้ ทางที่แผนกขาย แผนกขายเพิ่น
สดขนาดเลย
เพิ่นก็แพก็มี
ปลาหนองครับลูกน้อง ปลาคอ
อืม
ไปยังไงเนาะ
ร้อยสี่สิบร้อยสาม
ใหญ่
ร้อนสมเขายังคือเป็นเม็ดเนี่ยนี่เลย
เป็นแนวน่ะ อืม สองพันเขา
สามหา
เนี่ย
ที่เขาสองพันเลยเขานะเอาเอียงกับเขาเขาไม่ได้กับเขามันพอก
สามหา
ผักเนาะ หน่อไม้
โอ้ยหามันบ่เอิด
หน่อไม้เหี่ยว
เขาแข็งผมกินเขาแข็งผมก็ได้
สิบบาทสิบบาทว่าสันผักกระเดากินกับหยังกระแสบ มักนาวก็ยี่สิบบาท เออกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งสดกุ้งเต้น ถุงละยี่สิบบาท
ไอ้ไอ้ยาไข่เอาไปให้พากิน
เอา
คนรอ
โอ้ยจะไฟรอแหละ
คนรอคนดัง
เออ
ได้ยัง
ผู้เฒ่า
ก็มา
เขาก็มา
ปลาแต้มสไตล์
ได้แล้วบ่กุ้งนะกุ้งก็มี
อยู่ดีไม่แห้งคือเก่า
ภาพอยู่ดีไม่แห้งสบายดีอยู่
คือเก่า
ครับ
ภาพประสันแล้ววะ
เออ จักว่ายังแล้วครับลูกเดียว
จะมากับไผ่
อันนี้ย่างอยู่พุ่น
มากับไอ้อ้วนบ่
มากับไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้เก่ง
แมนไอ้เก่งนมอุบล
บาทห้าบาท
เออ
มากับไอ้เก่ง
มาพ่อกับต้นกาครับ
ผม
สำบายดีครับต้นกา
ไอ้ตัวมันต่ำ
โอ้เอาบ่เอารถ
มีแนวกลับ
กุ้งผู้เจ้ามากเออ
มนแคนจ้ามนแคน
เออแก่นคูน
ถุงละยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท
จ้า คือบ่ขัวขัวโอ้ยขัวแล้วมันเสียได้แม่แล้วไปละขัวเลยจ้า
ว่าท่านได้ขัวบ่
จ้าว่าเดี๋ยวขัวแต่ว่ามันตากแดดเลยจ้า
เอาหนึ่งยังก็ว่ามนแคน
มันแคนนี่ไง
โอ้ ว่าแต่อีหยังมนแคนแก่นคูน
จ้า
โอ้ยแม่นละได้ยินแล้วว่ามนแคนมนแคนผมก็ฟังอยู่แม่นหยังที่แท้เออมนแคนแล้วก็คือแก่นคูน
จ้า
โอ้ยแม่ค้าก็ว่านั่นผมก็สงสัยก็เลยสอเพิ่น มนแคนว่าซั่น
จ้า
เออแม่นความว่าเนาะมนแคนแล้วก็คือแก่นคูนเออแม่นความเล่า เออแปลเอานะครับ โอ้ยผักมีสีใบผักนางอ่างหยาหลายอย่างหลายแนวพุ่นนะ
เอาอย่างจ้า
ขายดิบขายดีเนาะสิเบิดเลย ยำหูหมู บ่าวต้นกล้าสนใจปลา <laughs> ปลาอันยังบ่งามงามเก็ดเพิ่นว่าแม่นเก็ดพญานาคพุ่นมาต้นกล้าเพิ่นกำลังสนใจ จังพี่ก็หมากไม้ โอ้หมากมังกรหมากอิหยังหลายแนวอยู่ครับ ผลไม้ทางพี่
แต่ว่าเดี๋ยวไปส่งดอก
เพราะว่าเขาซื้อบังข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวไหม้เนาะ
ต้นกลางด้วยค่ะนี่ต้นใหญ่นี่ต้นน้อย
อันนี้ทราบบ่นี่
ต้นใหญ่ เจ้าต้นนี่นะต้นใหญ่นี่เปิดเมื่อคืน
บั้งละซาวบั้งละสี่สิบ
เอาขวดกิ่งให้เด้อมันแข็งเด้อ
<chuckles>
กิ่งนะกิ่งมันแตกเด้อ
มันใหม่บางนวลแล้วมันลุกใส่กันเลย
แม่น
ขายขายก็ไปเฮ็ดเองอยู่บ่จักเนาะ
อืม
จ้า อุ้ยเฮ็ดยากแรงเลย
อืมเอาน้ำเมเฮาซะก่อนลูกจักเศร้าลูกเก่งสละประหยัดไว้เงินแม่อย่าใส่ฟุ่มเฟือยแม่ยังบอกแล้วแม่บ่มีเงิน
แต่แต่ขึ้นไม้ไผ่ตัวนี้สี่สิบค่ะตัวนี้ซาว
เอา
อืม
พ่อบาท
สองอันตัวนี้บ่ซ้ออันนี้อันหนึงเด้อนี่
เบิ่งติล่ะกระเป๋าแหวนก็ขายได้เงินสิบบาท
แม่นอันนี้สองอันบ่โทษตัวนี้อันเดียว อันนี้อิ่ม
หายากแต่ได้เงินลูกประหยัดได้ลูก
เออแม่นเดะเนาะ
เป็นอยากไปโรงเรียนอยู่บ่นี่ลูกเออเดี๋ยวแม่สิซื้อแนวไปให้ไปให้กินเนี่ย
อินเดีย แหบ
แต่ว่าสุกแท้ตัว
ข้าวหลามข้าวไหม้
หาเงินก่อนลูก
ค่ะ
มาใหม่ๆจ้า
อืม
มาใหม่ๆจ้า
บ่สองมื้อแล้วเด้เขาคิดว่าคนสิซื้อ
อือฮึ โอ้ไส้กรอก ไส้กรอกหมากหยังหมากกะทัน โอ้ยายเลาก็มานั่งขายผักขายหมี่เลาเลาปลูกแล้วเก็บมาขาย อ๋อ เนี่ยทางซอยพี้โอ้ มีหยังแหน่น้อ ยายเลาก็ อืมมีมะกอกน้ำ แนวอ่อยไฟขี้ยางผักหมี่สี่ใบเลาปลูกมาขายทางพี้ก็เป็นผัก ผักนางอ่างญาหลายอย่างหลายแนว ออกมาทางโอ้อะไป มาทางถนนใหญ่คือเก่า มาทางที่เราเข้าเมื่อกี้นี่ แดดก็กำลังออกโอ้แดดไวเนาะแดดออกไว อืม กุ้ง กุ้งสด ถุงละยี่สิบบาท อืม <chuckles> ว่าเหลือถุงสุดท้ายบ่กุ้งนี่ กุ้ยอื้อแล้ววะเลาขอด ใช่ถุง ยี่สิบบาท
สามเจ้า
โอ้ยยังไต่อยู่ตัวนี้เนาะใหม่ๆตัวเนาะ
ไงอ่ะสองเจ้า
อืม
ละครึ่งละครึ่ง
อืม
เป็นไห้ของมันต่างหาก
โอ้ดีแต่เพิ่นนี่เนาะใช้ล้อซุกเอา จอดซุหม้องบ่ต้องอยู่กับที่
ไปเรื่อยๆค่ะจอด
เออไปเรื่อยๆดีเนาะ เออโอ๊ยดีครับ ผักคะน้าเพิ่นก็งามๆเนาะ
ค่ะขนาดก็งามค่ะ
โอ้ย ตัดแล้วก็มา
ค่ะ
ลุกดึกตื่นเช้าเด้อาชีพเพิ่นนี่
ค่ะสวดล้อได้นี่เหลือเท่านี้
เออ แม่นบ่โอ้
เขาเจ้าหุ่มมาว่ากันหุ่มจนเขามาบ่ได้
โอ้ มาจนเต็มล้อนั่นเหลือแค่นี้ ป๊าดเมื่อกี้ก็พ้อเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นมาทางพี้ ไปซุหม้องใช้ล้อซุกก็ดีคือกัน
ใส่ล้อค่ะ
ครับ มันๆครับอ๋อ อิหยัง ผักงามๆ โอ้ โพู้น ยายเลาก็มานั่งขาย ข้าวต้มโอ้พู้น มีอัน มนต์แคน แถมเราก็ตำยำนำตอนนี้ <laughs> ของแซ่บผู้เฒ่าเนาะยายป๊าดเราตำยำเจ้าของอย่างจั่งซี้อ้านมาพ้อจั่งซี้คือเก่า ปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลกว่าซั่นไปหม้องใดก็พ้อเพิ่นอืมมื้อนี้อยู่ตลาดขุมคำ มีปิ้งขาปิ้งตับข้าวก็มีครับสิบบาท อืมไก่ย่างแซ่บบรรลือโลกทางพุ่นแผนกปิ้งโอ้ยพุ่นน่ะ เอ้าคือสมามามีคนอันนั้นอันนั้นห่มหลายแท้
บ้านเจ้าของ
บ้านเจ้าของโอ้ทำ
แต่พี่น้องมีแต่พ่อใหญ่
โอ้จังว่า มีแต่พี่น้องว่าซั่น ว่าแต่พนักงานซอยบ่แม่นเนาะมีแต่พี่น้องแล้วว่า <laughs> ว่าคุยกัน ไก่ย่างแซ่บบรรลือโลกว่าซั่นบ้านเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะครับ ขายดิบขายดีเพิ่นแซ่บอีหลีครับไก่ย่างเพิ่น อืม อะ คักมื้อนี้ บ้านเจ้าของว่าซั่นแล้วว่า พนักงานปิ้งก็หลายหลายตอนนี้ อาดพุ่นน่ะ สุดยอดบรรยากาศการ ปิ้งว่าซั่นตั่วแผนกปิ้งไก่ย่างแซ่บบรรลือโลก
ปิ้งปิ้งตูดไก่นี่ปิ้ง
ปิ้งตูดไก่โอ้ปิ้งตูดไก่ว่าซั่น <laughs> พนักงานเพิ่นหลายเด้อมื้อนี้เด้อ ตลาดนี่ตลาดบ้านเพิ่นเองอย่าว่ามาเบิ่งซอยกัน
ตัวนี้ ปิ้งข้อไก่นี่
โอ้ปิ้งข้อไก่ปิ้งขาไก่มีเบิด
หัวไก่ก็มี
หัวไก่ก็มีโอ้ โอ้แต่ตับก็มีอยู่คือกันแต่ว่าเพิ่นเอาไปวางขายแล้วทั้งพุ่นครับ ไก่ย่างแซ่บบรรลือโลกว่าซั่น
เป็ดบ่มีเด้ เออมีแต่หัวคนหัวคนปิ้ง้
<laughs> โอ เนาะ มีแต่หัวคนปิ้งแล้วว่าบ่มีดอกหัวเป็ดเพราะว่าปิ้งไก่บ่แม่นปิ้งเป็ด
แน่อยู่
เออโอ้พุ่นน่ะ
เออบ่ทันครับ
สมาชิกเพิ่นหลายขนาด สมาชิก ไก่ย่าง แซ่บบรรลือโลกว่าซั่น
เขามาเกี่ยวเข้ามือบ่มือคืนนั่นนะ
ขายดิบขายดีครับ โอ้ยขายดิบขายดีมันหมานครับ
ขายอีก ขายอีกวันประกาศ
น้ำเหล่าเด้
เบิดแล้วตัวนี้
สิเบิดแล้ว
ปลาเข็งเนี่ยเขาเอิ้นปลาเข็งโอ้เอาแล้วเอาแล้วบ่นี่
เอาแล้วผมเอาไป
เอาซุแนวเนาะเพิ่นมาจักได้อิหยังแหน่พยมมาอยู่ไหวพุ่นน่ะ
ว่าแต่เห็นเรา
บ่จักผักจักปลา
หมวกใจหมวกหัวอยู่บ่เห็นนะ
โอ้
นั่งบ่อยู่หม่องเก่าจักเที่ยดอกตอดไปเรื่อย
นี่บ่เขาเอิ้นปลาเข็งหมอเอ้ยยังก็ปลาเข็งหมอ
ปลาเข็งใบโพ
ปลาเข็งใบโพธิ์โอ้ปลาเข็งเทศนั่นแม่นบ่
เทศกันตั้งหากมันคนละสายพันธุ์
แม่นบ่
แม่น
โอ
คนละแนวเด้
อันนี้
อันนี้ปลาหมอชุมพรไม่มันเป็นตัวนี้เป็นปลาหมอใบโพธิ์
เป็นปลาหมอใบโพธิ์
มันมีมันมีปลาหมอยักษ์
ปลาหมอยักษ์
ปลาหมอยักษ์ใบโพธิ์ชุมพร
โอ้
ปลาหมอเทศมันมีสีปลาหมอเทศมันสีส้มคือปลานิ่น
โอ้
มันคนละเซตมันปลานิ่นคนละอย่างกัน
เออ
มันสดเบิดเก็ตมันเด้มันบ่ได้ลอกได้แดงคืออันนั้นคนนั้นคนตัวด่างเบิด
เออ
ปลาขึ้นมามือต่อมือมือต่อมือ
เออ
แม่นครับ
อืม
เอาไปปิ้งแล้วเนี่ยแซ่บๆใส่กับตำบักถั่วนี่ไปซื้อบักถั่วปีได้บาดนี้บ่ทันได้เอาเด้อนี่
บ่ อืม ได้หยังเนี่ยปลากระปูนี่บ่โอ้ไปหลายเติบตัวนี้โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่เพิ่นเลือกกันตัวบักใหญ่
เพราะว่าเพราะว่าเฮาขึ้นแบบ
ปลาหมอใบโพธิ์เพิ่นว่า
ขึ้นแบบมือต่อมือแบบสดๆเลยบ่ให้มันมีตำหนิเพราะว่าคนเฮามันอันนั้น
โอ้ โอ้
มันคนเฮามันนั่นอยากได้สดๆอยู่แล้ว
ครับ
ไผก็อยากได้ของ
ครับๆเออ
แม่น ปลาหัวแตกคือข้างขึ้นแล้วบ่ว่าซั่น
เออ
บางเทื่อมันก็ตำปูนจังซี่แต่ว่าพักไว้บ่จังซี่มันก็ตำจังซี่
เออ ครับโอ้
อันนี้เป็นปลาตัวผู้หรอกพวกนี้ตัวเมียเข้าไปเบิดล่ะ
ครับๆ <laughs> ฮะ
มาบ่ทันตัวเมียหัวก็บ่เห็นเรามาหันหัวไป
เออไป ครับขายดิบขายดีมันหมานครับ
เราขายดี
อะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับมาพ้อปิดคลิปกับเพิ่นนี่ล่ะนักร้องสู้ชีวิตนักร้องหมอลำตลาดนัด